สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนกลับไป เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นแจ็คอายุสิบขวบ เขาได้อาศัยอยู่กับตายาย ครอบครัวของแจ็คไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่นัก บ้านของเขานั้นอยู่ติดกับบ้านของลุงโหน่ง ลุงโหน่งแกรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตามงานวัด แกเคยบอกกับแจ็คว่าแกรักอาชีพนี้มาก ช่วงวันหยุดแจ็คก็จะไปเล่นกับลูกชายแกบ่อยๆ ลูกชายแกมีชื่อว่าแมน แจ็คกับแมนนั้นสนิทกันมาก ช่วงเย็นวันนั้นหลังกลับมาจากโรงเรียน แจ็คก็ไปเล่นกับแมนตามปกติเหมือนเช่นเคย โดยที่วันนั้นลุงโหน่งไม่อยู่บ้าน เพราะออกไปต่างจังหวัด กว่าจะกลับก็คงดึกมาก แจ็คกับแมนไปได้สักพัก แมนก็เอ่ยขึ้นมาว่า เราลองเข้าไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มกันไหม แจ็คก็ตอบไปว่า มันจะดีหรอ เอาน่า มีอะไรจะให้ดู แมนตอบกลับมา ด้วยความเป็นเด็กของแจ็คก็ไม่คิดอะไรมาก จึงเดินตามแมนเข้าไปในห้อง ลักษณะของห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่กว้างมากนัก หน้าต่างทุกบานถูกปิดตายด้วยไม้หน้าสามตอกตะปู พร้อมกับมีผ้ายันปิดทับลงบนหน้าต่างทุกบาน เหมือนกับขังอะไรบางอย่างไว้ด้านใน กลางห้อง มีเครื่องฉายหนังขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และม้วนฟิล์มที่วางอยู่รอบๆห้องเป็นจำนวนมาก แจ็คจึงยืนมองรอบๆห้องไปได้สักพักหนึ่ง ก็เหลือบไปเห็นเหมือนมีใครยืนหลบอยู่หลังจอผ้าสีขาว แจ็คเริ่มใจไม่ดีจึงรีบถามกับแมนว่า ในห้องนี้ นอกจากเราสองคนแล้ว ไม่มีคนอื่นใช่ไหม แมนตอบกลับไปว่า ใช่ก็มีแค่เราสองคนเนี่ยแหละ พอแจ็คได้ยินคำนี้ มันก็ทำให้แจ็คนั้นขนลุกขึ้นมาทันที แล้วสักพักแมนก็พูดกับแจ็คมาว่า มาเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู พอพูดจบแมนก็หยิบเศษฟิล์มที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วก็เอาไฟฉายส่องลงบนแผ่นฟิล์มชิ้นนั้น สะท้อนลงบนจอผ้าสีขาวเป็นภาพออกมา และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ภาพที่สะท้อนออกมากลับเป็นเงาของชายแก่ ยืนนิ่งจ้องมองมาที่พวกเขาสองคน แจ็คตกใจสุดขีดจึงรีบคว้ามือของแมนเพื่อดึงออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น สัมผัสแรกที่แจ็คจับมือแมน มือของแมนนั้นเย็นเฉียบ ไม่มีอาการตอบสนองอะไรเลย แจ็คเห็นท่าไม่ดีจึงปล่อยมือของแมน แล้ววิ่งออกมาด้วยอาการสติแตก พยายามร้องเรียกหาคนให้มาช่วย ประจวบเหมาะกับที่แม่ของแมนนั้นกลับมาจากตลาดพอดี เมื่อแม่ของแมนเห็นแจ็ควิ่งหน้าตาตื่นออกมา เลยถามแจ็คว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแมนล่ะไปไหน แจ็คตอบกลับไปว่า แมนกับผมโดนผีหลอกที่ห้องฟิล์มอะครับ แล้วแม่ของแมนก็เลยพูดว่า และใครอนุญาตให้พวกเธอเข้าไปเล่นกันในนั้น แจ็คได้แต่ยืนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่พูดอะไร แล้วแม่ของแมนก็รีบวิ่งเข้าไปในห้อง แจ็คได้แต่ยืนรออยู่ด้านนอกเพราะว่าความกลัว สักพัก แม่ของแมนก็เดินออกมาบอกกับแจ็คว่า ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เธอกลับบ้านไปก่อนแล้วกัน หลังจากแจ็คกลับมาที่บ้าน ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอทานข้าวเสร็จก็เดินไปอาบน้ำที่หลังบ้านตามปกติ บรรยากาศตอนนั้นนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก มันทำให้แจ็คย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวเมื่อตอนเย็นทันที เอาน่า คงไม่มีอะไรหรอก แจ็คคิดในใจแบบนั้น แจ็คอาบน้ำไปได้สักพัก หูก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากด้านหลังห้องน้ำ แจ็คจึงค่อยๆเดินไปและชะโงกมองผ่านช่องลมของกำแพงห้องน้ำออกไป ด้วยความมืด แจ็คจึงมองไม่เห็นอะไรชัดเท่าไหร่ แจ็คเห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังก้มหาอะไรบางอย่าง ยิ่งจ้องมองก็ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แจ็คเริ่มชักใจไม่ดีจึงเผลอพูดหลุดปากทักไปว่า ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ พอสิ้นเสียงของแจ็ค ชายคนนั้นก็หยุดนิ่ง แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แจ็คตกใจทันที เพราะใบหน้าที่เห็นนั้น มันเป็นคนคนเดียวกันกับที่แจ็คเจอในห้องเก็บฟิล์มเมื่อตอนเย็น ด้วยความตกใจ แจ็คเลยวิ่งกระโจนออกมาจากห้องน้ำแบบไม่คิดชีวิต รีบวิ่งตรงเข้าไปหาตากับยายทันที ด้วยอาการที่สั่นไปทั้งตัว และแจ็คก็บอกกับตายายว่า มีใครมายืนอยู่ข้างหลังห้องน้ำบ้านเรา ตาก็เลยเดินไปที่หลังห้องน้ำ ยืนอยู่สักพัก แล้วก็พูดประโยคสั้นๆว่า อย่ามายุ่งกับหลานกู พอพูดจบ ตาก็เดินตรงเข้ามาหาแจ็คแล้วก็พูดว่า ไม่มีอะไรแล้วนะ เอ็งขึ้นไปนอนกับยายก่อนไป เดี๋ยวตาจะอยู่ข้างล่างอีกสักพัก แจ็ครู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อย จึงขึ้นไปบนบ้านกับยายเพื่อจะเตรียมตัวเข้านอน เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า สิ่งแรกที่ยายให้แจ็คทำหลังจากขึ้นมาถึง ก็คือให้ปิดหน้าต่างทุกบานให้สนิท แล้วรีบเข้ามุ้งนอนเลย แล้วยายยังบอกอีกว่า ให้นอนให้ใกล้ยายมากที่สุด แจ็คจึงซุกตัวเข้าไปนอนกับยาย ยายกอดแจ็คแน่นมาก และกระซิบเบาๆกับแจ็คว่า ถ้าเห็นอะไร ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด พอแจ็คนอนไปได้สักพัก ตาของแจ็คก็เดินขึ้นมาพอดี แกเดินตรงเข้ามาที่มุ้งและพูดว่า วันนี้ตาขอนอนกับเอ็งวันหนึ่งนะ เป็นวันแรกที่ตาเข้ามานอนกับแจ็คตั้งแต่เกิด ก็จะเห็นตากับยายนอนแยกกันตลอด แล้วสักพักแจ็คก็เคลิ้มหลับไป ตึกตึกตึก เสียงใครกัน แจ็คค่อยๆลืมตาขึ้น เพราะได้ยินเสียง เหมือนมีคนกำลังเดินขึ้นมาตรงบันไดทางขึ้นบ้าน แล้วสิ่งที่แจ็คเห็นนั้น มันก็คือท่อนบนของชายแก่คนนั้น ค่อยๆโผล่ขึ้นมา แววตาแดงก่ำเหลือกไปมาหาอะไรบางอย่าง แล้วค่อยๆตรงมาที่แจ็ค ด้วยความตกใจแจ็คจึงพยายามดิ้นสุดแรงและร้องเรียกตากับยาย แต่ร่างกายของแจ็คนั้นตอนนี้มันไม่ตอบสนองอะไรเลย เหมือนแจ็คยิ่งดิ้นมากเท่าไหร่ ร่างกายมันก็ยิ่งชาขึ้นเรื่อยๆ แจ็คเริ่มหมดแรงลงทุกที ร่างของชายแก่คนนั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วแจ็คก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อมีเสียงปริศนาดังขึ้น เฮ้ย พอสิ้นเสียงนั้น ก็ปรากฏชายร่างสูงใหญ่อยู่ตรงประตูห้อง ยืนชี้หน้าของชายแก่คนนั้น แล้วสักพักร่างของชายแก่คนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แล้วแจ็คก็เผลอหลับไป พอสะดุ้งตัวตื่นอีกทีก็เช้าซะแล้ว พอตื่นนอนสักพัก แจ็คก็ลงไปข้างล่างเห็นตากำลังนั่งทานข้าวอยู่ตรงโต๊ะ พอตาเห็นแจ็คเดินลงมา คำแรกที่ตาถามแจ็คก็คือ เมื่อวานไปเล่นที่ไหนมา แล้วได้ไปเอาอะไรของใครเขามาหรือเปล่า เจ้าของน่ะ เขามาตามถึงที่เลยนะ แจ็คจึงบอกกับตาว่า เมื่อวานแมนชวนไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มมาครับ แต่ก็ไม่ได้ไปหยิบจับหรือเอาอะไรของใครมานะครับ พอพูดจบ ตาของแจ็คก็เดินไปหยิบรองเท้าคู่เมื่อวานที่แจ็คใส่มาดู แล้วก็เห็นว่ามันมีเศษอะไรบางอย่างติดมากับรองเท้า เนื่องจากเมื่อวานแจ็คนั้นตกใจกลัว จึงไม่ได้ทันได้สังเกตว่ามีอะไรติดมากับรองเท้าที่ใส่อยู่หรือเปล่า ตาบอกกับแจ็คว่า นี่น่าจะเป็นเศษซากอาหาร หรือเครื่องเซ่นอะไรบางอย่างที่วางอยู่กับพื้น แล้วแจ็คดันไปเหยียบเข้า มันจึงติดตามมากับรองเท้าของแจ็ค วิญญาณหรืออะไรบางอย่างในห้องนั้นคงไม่พอใจ จึงตามมาเอาคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น ตาของแจ็คได้มีการทำพิธีขอขมาแก่ดวงวิญญาณดวงนั้น และแจ็คก็ไม่เคยเจอชายแก่คนนั้นอีกเลย แต่ก็ไม่มีใครรู้ประวัติของห้องเก็บฟิล์มนี้ว่าในนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ต่อมาไม่นาน ลุงโหน่งแกก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ กิจการหนังกลางแปลงที่แกรักก็ถูกทิ้งร้าง ลูกหลานรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีใครมาสนใจ เรื่องราวหนังกลางแปลงที่ถูกลบเลือนไปก็หายไปตามกาลเวลา ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ